เล่าให้ฟังหน่อยค่ะโมเมนต์วันนั้นเป็นยังไงคือจริงๆอะที่ไปนิวยอร์กเนี่ยเป,เป็นเป็นทริปที่่อนข้างกับชันชิดคือเหมือนต้องต้องไปเล่นคอนเสิร์ตค่ะแล้วเขาก็เลยชวนว่าไปด้วยกันไหมแล้วจริงๆคือทำเพลงกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะเขาก็เลยบอกว่า เอ้ยถ้าได้ไปอ่ะไปถ่าย MV ด้วยเลยไหมเราก็บอกเอ้ยได้ซิมไหนๆไปก็ให้มันได้งานอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็มีปัญหาอะไรนิดหน่อยเหมือนตาต้องอะไรเหมือนเหมือนเรากระชันชิดมากตาต้องก็หาไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเหมือนตา้องต้องบินมาจากแคนาดาแล้วเขาก็มีปัญหาเราก็เลยไม่ได้คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์เพราะาเหมือนตอนแรกก็เกือบจะไม่ได้ถ่าย MV นี้เหมือนกันก็กลับกลับมาถ่ายที่ไทยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ลดไม่มีอะไรเลยมันมีแวบเข้ามาไหม,ไมอะไรอนยะ่างเงี้ยบไม่เ <laughs> ออาร์เพราะเหนื่อยมาก <laughs> หนึ่งเลยคือต้องไปเล่น LA ไปเวกสัสแล้วก็นิวยอร์กสามที่แล้วเราไปแค่10วันนะคะแบบน้อยมากแล้วเราเราก็เหนื่อยกันมากแล้วเหมือนแบบกว่าจะแพลน MV เหมือนคุยกันแต่เรื่องงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรื่องแบบนี่มันพอดีดดนดดิ่งเลยหรือว่าอะย่างเรับพอดีเลยเพราะเขาเหมือนหลอกถามพี่กรผู้จัดการว่าแบบมีงานติดต่อมาแบบขอไซส์แหวนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย พี่กรก็บอกไปอ,ไอยางบรรยากาศที่มู้ก็่โรแมนติกเหมือนกันเรามีแวบคิด้ว่าอุ้ยมันน่าแต่งงานไม่เลยไอตึกที่เราขึ้นไปขอแต่งงานกันอะคือตอนแรกหนูจะไม่ขึ้นไปเรร <laughs> พราะว่ามันหนาวมากตอนแรกบอกว่าต้องเราไปถ่ายที่อื่นกันนะ <laughs> มันมีที่สวยๆอีกเยอะเลยนะ ไม่ไหวแล้วหนาวมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาพยายายอเราอยยังไงให้ขึ้นไปก่อนก็บอกว่าลองขึ้นไปก่อนมันสวยมากเลยนะอะไรเงี้ยขึ้นไปแป๊บเดียวแบบรอพระอาทิตย์ตกแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยโอเคเหรอโอเคเหรอไมได้หรออะไรย่างเงี้ยเขาบอกว่าซื้อตั๋วไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่นานาก็ซื้อตั๋วอะไรให้แล้วเขาจองไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกโอเคโอเคอะไรไอย่างแรกเอไม่เอมันเหนื่อยมากอะแต่ว่าเริ่มเอตอนที่แบบทำไมพี่นานามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนแรกเราไปถ่ายแค่สามคนแล้วเหมือน พี่นาบอกว่าอ๋อพี่ก็อยากขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม่แม่เอากล้องมาทำไมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแม่บอกว่าแม่อยากถ่ายรูปสวยๆให้อะไรอย่างเงี้ยตอนนีาเข้าชาร์จแล้วค่ะเป็นไงบ้างคะ คือเหมือนจริงๆอ่ะเราปางกับโต้มาคุยกันมาตลอดว่าเรื่อยๆนะไม่ซีเรียสแล้วก็เหมือนแบบไม่ได้รีบเร่งเลยเพราะเราเข้าใจด้วยเราก็อยากให้เขาทํางานชิวๆสบายๆายไม่ต้องมานั่งเครียดว่าต้องแต่งงานภายในกี่เดือนกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม,ไ,กไม่ได้กับเราค่ะบจำไม่ได้อยูวิวแมก็ก่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆไม่มีประโยคที่เขาพูดแบบยาวมากแล้วเราก็แบบดีใจจนแบบจะร้องไห้ใช่หแต่หูดับใช่ไหม ตอเสร็จโต้งก็มาถามเราต้องบอกว่าจำได้ไหมเนีย่ยว่าพูดอะไรไปบ้างผมจำไม่ได้แต่ว่าตอบ say yes เลยใช่ก็พยักหน้าไปก่อนแต่วันนี้ไม่ได้ใส่แหวนมาใช่ไ,นะไม่ได้ใส่แหวนมาเพราะว่ากลัวหายพี่แอนเ <laughs> อใช่ก็คือตอนที่พี่แอนลงรูปโต้งนี่ไดเรก t message <laughs> มาเลยบอกว่าดูไว้เป็นตัวอย่างนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ใหญ่มากก็ไม่ขนาด้สี่กะลัตเออไม่แน่ใจต้องถามโต้งนะค่ะ ก็ถามว่าโหยไปแอบซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เขาบอกว่าซื้อไว้สามสี่เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาวางแผนไปแล้วเขาบอกว่าเห็นในนี้ถูถามเขานะเขาบอกเขาว่ามีแผนหลายแผนแต่จริงๆก็ตั้งใจที่กรุงเทพก็มีวางแผนไว้ด้วยแต่พอดีทริปนิวยอร์กเนี่ยมันแทรกเข้ามาเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยที่นี่ก็บรรยากาศดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างคะทิปปีกับสถานที่ตรงนี้เป็นครั้งแรกที่ไปนิวยอร์กด้วยค่ะแล้วก็ ก็ดีใจแหละเขาเซอร์ไพรส์ทำให้เขาก็ตั้งใจมีหลายๆมีหลายอย่างที่เขาก็ตั้งใจคือหลังจากที่ขอแต่งงานแล้วเขาก็มีแบบจ้างนักดนตรีอะไรมาเล่นให้อีกลองลองไปติดตามใน MV ได้นะคะถ้้ทำเป็นเพลงออกมาค่ะแต่เพลงเนี้ยพวกเราตั้งใจจะทํากันอยู่แล้วทำตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะแล้วมันก็แบบทำมาเรื่อยๆแก้มาเรื่อยๆไปจก้ย,ยังเลยค่ะ ืออย่างที่บอกที่อขอแต่งงานก็คือแบบเหมือนเขาตั้งใจจะขอก่อนแล้วเหมือนพวกเราก็ยังไม่ได้ดูเรื่องยังไม่ได้เรียกว่ายังไม่ได้ขออนุญาตอะไรไลด์เท่าไหร่เลยค่ะยังไม่รู้เลยว่าจะแต่งที่ไหนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่อยากที่จะไปขอแต่งเขาขอแต่เขาบอกว่าเขาโทรหาคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วคุณแม่ว่ายังไงอ๋อใช่คำแรกที่หนูถามเขาาขอพ่อขอแม่เนี่ยใช่เราแบบโทรหาพ่อแม่หรอยังเนี่ยเขาโทรแล้วเสรจแล้ว จะไม่เยสกับเราด้วยถูกไหมแม่ครับกลัวเพ่อแม่ช็อกไงเพราะว่าเราไปอยู่นิวยอร์กด้วยแล้วถ้าแบบเจอรูปอะไรเงี้ยพ่อแม่คงช็อกอะไรเนาะเพราะว่ายังไงเขาก็บอกว่าโทรแล้วเรียบร้อยพ่อแม่โอเคทุกคนแบบไม่มีใครว่าแล้วยังไงแบบพ่อแม่ห่วงมากป่ก็คือว่าใช้แต่งได้ยังไงเ่ยแต่เหมือนประมาณจริจริงเนี่ยต้องไปสัมภาษณ์ตรงเพราะว่าถามเขาแล้วเขาก็ไม่พูดอะไรเยอะว่าแบบพ่อแม่พูดว่าอะไรบ้างอะไร รู kommt, ้แ <laughs> ล้วรู้ข่าวอะไรเงี้ยก็ถามบอกว่าเขาโทรมาแล้วพูดอะไรไปบ้างเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็บอกไม่ได้พูดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมบอกกันนะก็ไปแอบถามถ้าในมุมเราเราคิดว่าเขาใช้ไม้เด็ดอะไรไปขอแม่เราใช้ไม้เด็ดอะไรหรอก็แต่จริงๆเขาก็ แต่หลังๆ,ๆเขาก็เข้าทางคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างเยอะมีโอกาสได้เจอได้ทานข้าวอะไรค่อนข้างบ่อยหนูก็เลยคิดว่ามไม่น่านจะมีปัญหาเขาเคยสัญญากับพ่อแม่นะไหมเขว่าเราจะอาจะดูแลเราไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไม่หลอกหนูว่าช่วงนี้เหมือนเขาก็โตขึ้นทํางานมีซื้อบ้านมีอะไรก็พ่อคุณแม่ก็น่าจะเห็นว่าแบบเออเริ่มแบบโตขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือ <şu> เริ่มแต่งยังยังไม่มียังไม่มีค่ะก็เร็วเร็วดีบไหมคะ คิดว่าอาจจะใช่อาจจะแบบข้ามปีนี้ไปเกาะปีหน้าไปก่อนเพราะว่าอาจจะไม่ทันหรือเปล่าหนูก็ยังไม่แน่ใจก็เดี๋ยวต้องดูเรื่อเริ่อแล้วก็คือหนูก็อยากให้มันสบายๆเหมือนไม่อยากเครียดก,กับงานแต่งด้วยแล้วช่วงนี้ก็ง,งานเยอะมากค่ะแผลยังไงก็อยากจะให้มันมืนอเอาเล็กใหญ่โตเลยหรือว่าอยากเล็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 กไม่ใช่ แต่คุณโต้คุณโต้ก็เพื่อนเยอะคุณโต้ก็อยากจัดให้เพื่อนด้วยส่วนหนูก็อยากแบบน่ารักแบบแฟมิลี่อะไรเงี้ยก็อาจจะมีมีหลายๆงานอะไรอย่างเงี้ยงานแต่งคิดตีมไว้บ้างไหมใช่คู่ดังๆคู่ดังๆน่ยต้องได้ยินมีคิดคิดตีมไว้แบบนิดนึงไคิดคิดตีมนะคะก็มีคิดไว้มากนะคะแบบอยากแต่งที่ทะเลอะไรแบบนี้อยากแต่งแบบไหนไม่รู้เลยแต่อยากแต่งที่ทะเลแบบน่ารักๆอันนี้บอกตรงอ่ะ บอกแล้วบอกแล้วส่วนเรานะนำว่าไงก็ได้ได้แต่ว่าเขาบอกแต่ว่าเขาก็อยากจัดแบบใหญ่ๆด้วยมีเพื่อนเขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาแบบปาร์ตี้ไงส่วนเราชอบแบบหน่ารังน้าลาต้องมีแล็บไหมคะไม่เหลือสวัสดีค่ะขออนุญาตย้อนเรื่องเรื่อง MV หน่อยครับคิดยังไงบ้างคะใช้เวลานานไหมหมายถึงถ่าย MV หรอคะ ประมาณวันเดียวค่ะวันเดียววันเดียวที่นิวยอร์กก็เดินเหมือนเดินไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็จบด้วยการขอแต่งงานเนี่ยมะะันคือขูดเซนไหมคะเรื่องการบบไปเต้นรำกับ <c oughs> โซโลกับอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยคะ่ะคือเหมือนเดินไปเรื่อยๆเราเจออะไรก็ถ่ายค่ะเพราะฉะนั้นค่อนข้างเหนื่อยที่หนูบอกว่าเหนื่อยมากแล้วก็ไม่คิดแล้วว่าเขาจะขอแต่งงานหรืออะไรอย่างเพลงนี้เป็นเีลงอิสรตั้งใจอยู่แล้วอยากเดินขบวคือล่างอบอกต้งไว้เสมอว่าแบบอยาก อยากเป็นนักร้องอยากทําเพลงมากๆแ่บพิจฉามากเลยเนี่ยได้ทําเพลงได้มีคอนเสิร์ตแบบเอออะไรเงี้ยเหมือนเป็นความฝันเราตั้งแต่เด็กแล้ววันนึงเขาก็เลยเหมือนแต่งเพลงเนี้ยเขาก็เปิดให้ฟังว่าแบบเพลงนี้ชอบไหมอะไรเงี้ยมาร้องไหมอะไรเงี้ยเราก็แบบดีใจคนที่ได้ฟังเขาบอกว่าเพลงเนี้ยคือทำมาเพื่อสองคนนั่นแหละกันแล้ว,ลว,ลวกัน <laughs> ใช่ <laughs> เนื้อเพลงก็คือมาจากเบสันทูสตอรี่หมายถึงว่าเบสออนเรื่องของเราดีไห <laughs> มคะจะมีซิงเกิลแบบนี้ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอว่าซิกเกิร์นี้ฮอตฮิตไหมนะคะร <c oughs> อร <c oughs> อฟีดแบ็กสิทำรู้กันหน่อยนึงต้องมาลุ้กงานทุกวันเองเพราะว่าเราหมดสัญญาหรือว่าจริงจริงหมดพันหมดสัญญากับทำบอดแคสต์แล,ล้วค่ะใช่แล้วตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์เป็นฟรีแลนซ์ค่ะเป็นอิสระเล่นได้หายหรือยังครับเป็นทีสัตว์อนายหรือยังจริงๆกับสัญญาเนี่ยหมดไปตั้งแต่ช่วงต้นปีค่ะแต่ว่าก็ยังมีเล่นละครสายลับลหรกอสกับ ผมลิขิตใช่ไหมคะที่ยังยังถ่ายอยู่ย,ย,ยังแต่ตอนนี้ก็จะได้เห็นแบบว่าหลายช่องนนค่ะเป็นฟรีแลนซ์อยากอยากจะไปซบช่องใหม่แบบจริงจังไหมคะ <laughs> จริงๆหนูว่าเป็นฟรีแลนซ์ก็ดีด้วยอายุหนูก็าสามสิบแล้วเราก็อาจจะแต่งงานในอนาคตก็แค่จริงๆที่ออกมาเป็นฟรีแลนซ์กพแค่รู้สึกว่าอยากเหมือนเราเลือกที่จะทํางานได้มากขึ้นจัดสรรตารางให้ตัวเองได้มากขึ้นมากค่า หมือเนี่ยมีแบ่งเวลามาทําเพลงได้รับละครน้อยลงหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าแบบอยากรับงานที่เราอยากทําจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนค่ะเพราะทุกครั้งที่เหมือนแบบบทสัญญาก็ต้องเข้าไปคุยกับพี่น้องในทุกๆแบบทุกสามปีหปีอยู่แล้วค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่เข้าใจคือหนูก็บอกเหตุผลประมาณนี้ค่ะว่าแบบโตแล้วเหมือนแบบอายุนู30สิบแล้วขอให้หนูแบบเออได้มีแบบอิสระในการเลือกในการทํางานมากกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะกับพี่น้องก็ยังรักกันเหมือนเดิมแล้วก็เหมือนเนี้ยทุกแต่จริงๆทุกวันนี้ก็ยังถ่ายละครกับทางบอดแคสต์อยู่ค่ะจริงพี่น้องรังไหมรังไวไ้แบบเออก็มีหมายถึงว่าพี่น้องไม่ได้รังแต่พูดประมาณว่าให้เราลอง ตัดสินใจดีๆเพราะเหมือนมันก็เป็นเป็น,ปนครั้งหนึ่งในชีวิตในการตัดสินใจที่ค่อนข้างสําคัญะอะแล้วใช้เวลาการใช่ค่ะจริงๆสัญญาอย่างที่บอกหมดไปตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะแล้วก็ใช้เวลาคิดมาเรื่อยๆอย่างเรื่องนี้ก็เพิ่งเพิ่งจะมีแลนได้เมื่อประมาณสองสามเดือนค่ะขอบคุณนะคะ